สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มยอดวิวใน TikTok กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ กดกันไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เว็บไซต์ก็จะอยู่หน้าบนสุดตรงนี้เลยค่ะ กดกันไปได้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เป็นเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์นะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็สามารถเลือกใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมล รหัสผ่านค่ะ ยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ กดสมัครกันตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้วนะคะ สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ ก็เข้ามาสู่เว็บไซต์หลักตัวนี้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทดลองใช้งานฟรีกันด้วยนะคะ ก็มีทั้ง TikTok ทั้ง IG เลยนะคะ ก็เลือกใช้บริการฟรีกันดูนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น TikTok นะคะ เป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ บริการก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นอันแรกนี้แล้วกันนะคะคำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ ก็คัดลอกกันมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ คัดลอกกันมาเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัววิว 4,820 ตัวนี้นะคะ เป็นเพิ่มยอดวิวกดเข้าไปด้านในเลยนะคะ คัดลอกกันมาเลยค่ะตัวนี้นะคะต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่ 100 นะคะ ใส่ไป 3,000 เลยค่ะ กดส่งได้เลยนะคะ ก็จะไประบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้นำเลขออเดอร์นะคะ ขอความช่วยเหลือกับแอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะคะ ก็รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมก็มีอยู่ 6 ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคาร TrueMoney โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร TrueMoney Wallet อั่งเปาโอนเลยคริปโต Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ไปดูบริการนะคะและบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการเลยนะคะ และทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ก็เลือกใช้บริการกลับไปดูนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้เลยนะคะ และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันดีค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% เลยค่ะ ตัวช่วยเหลือนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็นำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกเลยนะคะตามคำร้องขอก็กดเลือกกันไปได้เลย ส่งตัวกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็กลับไปดูที่หน้า TikTok กันนะคะ ว่าตอนนี้ยอดวิวขึ้นกันหรือยังนะคะ ก็ลองกลับไปดูนะคะ ก็ลองรีก็ย้อนกลับดูนะคะ และรีดูสักครั้งนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ 4,800 นะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นมาเป็น 2 เท่า 3 เท่าตัวเลยนะคะ ก็ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ลองมาใช้บริการกันดูนะคะ บริการของ TikTok ตอนนี้นะคะ ก็มีปั๊มไลค์ปั๊มยอดวิวฟรีด้วยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ